ขอบคุณมากครับผมก็ วันนี้ก็ต้องบอกว่า มีความสุขมาก ได้ครับผม มีความสุขมากครับผมที่วันนี้มา ร่วมงานนะครับผมที่ โคราชแห่งนี้แล้วก็จะบอกว่า ต้องขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมคุณสรวุฒินะครับเชิดชัยนะครับผมนายกเทศมนตรีเทศบาลนครราชสีมาแล้วก็ขอบคุณนะครับผม เทศบาลนครราชสีมาที่ให้เกียรติพวกเราได้มาเจอกันวันนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าที่สำคัญครับวันนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอจะ ให้ทุกคนได้ มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่มากๆครับผมแล้วก็ใครที่ เป็นชาวโคราชเนี่ย น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ฝากถึง แฟนๆชาวต่างจังหวัดทุกคนรวมถึงแฟนๆชาวกรุงเทพทุกคนด้วยที่มาเที่ยวที่โคราชแห่งนี้นะครับผมก็ อย่าลืมครับอย่าลืมไปสักการะนะครับผมอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีของเรานะครับที่พระองค์ท่านได้ ทำประโยชน์แล้วก็เป็นพระคุณแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญให้แก่ประเทศชาติของเราแผ่นดินไทยของเรานะครับผม ก่อนจากไปครับวันนี้ครับก็มีเพลงสุดท้ายมาฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนได้ มีความสุขมากๆกับเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงครับขอให้ใครจะเดินทางไปไหนมาไหนต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนนะครับผมแล้วก็ เรื่องสำคัญครับความรักแล้วกันนะครับผมขอให้คนทุกคนที่กำลังต้องการความรัก นะครับผมได้เจอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านเร็วๆแล้วกันครับ
ขอ มีพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้น มีจริง
สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมก็พรุ่งนี้นะครับผมจะเป็นวันที่เข้าสู่วันสุดท้ายปีเก่าแบบจริงๆแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่แล้วกันนะจ๊ะ น่ารักมาก
คนที่มีรอยยิ้ม เวลาเอียงกายซบลงตักนอน แววตาที่ว่างอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอพา ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นอย่างฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ลืมตาเมื่อตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เหมือนการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้าช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นอย่างฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริง ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณนะครับชาวโคราชที่น่ารักทุกคนนะครับผมขอบคุณแฟนๆจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ดีใจที่เราทุกคนได้มาเจอกันนะครับผมได้มาเจอทุกคนทุกคนได้มาเจอผมแล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆครับผมกับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ครับขอให้ทุกคนได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนนะจ๊ะเอาล่ะสุดท้ายนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ ปรบมือตามจังหวะพร้อมๆกันครับผมก่อนจากกันไปวันนี้ Happy New Year ทุกคนครับ Yeah ขอบคุณมากๆครับผม มาช่วยกันพร้อมๆกัน ขอให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ เธอสักที โปรดเธอขอ มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันอย่างนี้โปรดเธอ ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่พบความเงียบเหงาในใจ ที แล้วเจอกันในโอกาสหน้านะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่กันเดอะสตาร์ขอเสียงให้พี่กันเดอะสตาร์